สำบายดีพี่น้อง พ่อหยุดแม่ติ้ง
ถึงเป็นคันแรกเลย
ฮอดแล้ว คันแรกแบบใด แรกสุดท้ายบ่ คันแรก คันสุดท้าย ปิกอัพผู้ใดล่ะมันจอดอยู่นี่ พี่ละไปจอดหม้องเก่าพี่ล่ะเราจั่งมีหม้องอยู่
ดูตากเสียผ้าใส่เงี้ยเฮา มีแมว
นั่นนี่แม่โดมว่ามีแต่จำอันมัด เก่าพุ่นล่ะ ภาชนะก็ตากสูงสูงดอก
ของผู้เน็ต
ไปต่ำๆก็ได้ดอก
แม่นปะ
จักแหล้ว มีเบิ่งฮอดภาชนะคนปานนั้นติพ่อใหญ่ยุทธ
เอากางเกงขาสั้น
โอ้ยกางเกงขาสั้นว่างั้นบ่ได้ว่ากางเกงขาสั้น
บ่แม่นกางเกงขาสั้นมีเน็ต
เอ้ย น้องก็ว่าฮ้วยไปทวงผ้าจำเลยสิไปจำได้ฮอดผ้าจะได้ผู้อื่นก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็คงจะไม่มีที่ไปเหมือนเดิมแล้ว ผมนอนแล้วต้องญี่ปุ่น
แม่นอือ นี่รถคือเจ้านี่ก็ยับไปดอก
มองนี่ละพี่น้องมองกัน
จะ ถึก
โทรศัพท์เสีย
เฮ้ยถึกล่องคลองหมอเอา
<laughs> บ่มีแนวเบิ่ง
บ่เอาพุ่นล่ะ นี่อยู่ถึกล่องคลอง มื้อนี้มันสิมาอีกบ่
โอ้รถคันนี้คือเป็นตาย้านแต่ผ้ายัน เตรียมบากลากแถว
มื้อนี้จับโจรมาให้ มีโจรบ่มี
ยังวะ เออผ้ายันเวสสุวรรณทางนี้ หุ่นเวสสุวรรณ ถึงแล้วบริเวณงานทีมงานก็ว่าฮอดแล้วเขาสิลงของเลยนี่ว่า ลงรถเลยเด้
น้อยเขาก็มาแล้ว
อืมรถบ่ทันได้จอดทางพุ่นสาดเข้าใต้ท้องรถแล้ว
บอกเขาตัว
อืมช่างเขา
อ๋อมันบ่ทันได้แน่นอนเด้อว่ะ
แดดก็คงจะร้อนแจ๊ดคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย อย่างนี้นี่แล้วคือมาได้มองดีแต่นี่ เอางวดก่อนมีรถมาจอดบ่กับรถอีหนุ่ยเตียนบ่ จอดนี่เนาะ
มันมีก่อน
อืม มาจอดตรงจุดนี้
มันเต็มหมดเลยอยู่นี่หมดก่อน ขี่กระหม้อยังบูเข้ามาได้อยู่พี่น้อง หม้องนี้แหละพี่น้อง หม้องบ่ยึดบ่เคยลืม
เนี่ยจนผวาพุ่นแหล้ว บัดโธ่คือบ่เคยมีผู้ใด มา ล้วง คองูเห่าจักเที่ยซั่นดอก มันเลยกลายเป็นงูหลอกเสียกเลย
อยากเป็นงูหลอกเสียกแล้ว
แต่รถอิหยังคืองามแต่พี่น้องรถคันขาวๆนี่ไหม อืมอากาศอบอ้าวมากเลย เหลือแต่เครื่องปั่นไฟว่าแม่นตินี่เหลือเครื่องปั่นไฟกับอันนั้นตัวนี้กับ กับรถไฟของพี่เอสตัวนี้บ่ทันได้มา ว่ารถเป็นหยังใครรถห้างว่าติ
อืม
สวยจักหน่อยว่าซั่น อืม สุดๆไปเลย สู้ไปพี่น้อง เอามื้อนี้รถบัสคือเข้าทาง สูบเข้ามาทางตรงมื้อนี้ เวทีบ่ทันลงทางนี้เต็นท์ลงหมดแล้ว ปานตลาดนัดคลองถมว่ะ ตลาดก็มันโกสุมเป็นตลาดแปด อืมมื้อนี้อยู่อ่าปากทางเขาตะโล พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล นะครับส่วนผู้บ่าวทหารหารจากทางอัน อเมริกาที่เถอะ ยกพลขึ้นบก หกพัน นาย มือแรงเอา เอาทหารกับ กับกับเป็นหยังล่ะเขาเอิ้น ไฟบริการนี่ไหม พากัน มาเนี่ยเป็นครูเป็นครูมาเนี่ยเนาะ สิคักหมดแล้วพี่น้อง ทหารยกพลขึ้นบก วันนี้นะครับอยู่แยกเขาตะโล พี่ชาย โอ้ แล้วก็คนมาตากแล้วครับหมองเขาอยู่นี่แหละ
ผักบ่ได้ว่าดอกผ้าซับในก็อย่าเอาขึ้นสูงหลาย
อืม อ่ะ
ผักก็บ่ได้ว่าดอก
เดี๋ยวไปสมิสก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวรอเบิ่ง
ผ้าซับในก็อย่าเอาขึ้นสูงหลาย
เวลาก่อน สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง